ประโยชน์ของถั่วแขกกับผู้สูงอายุ รู้หรือไม่ถั่วแขกไม่ใช่แค่ผักธรรมดา แต่เป็นตัวช่วยสุขภาพที่มหัศจรรย์สำหรับผู้สูงอายุ อุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญทั้งวิตามินแร่ธาตุและไฟเบอร์ที่ช่วยบำรุงสุขภาพ และเติมพลังชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไฟเบอร์ในถั่วแขกช่วยกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุทำงานอย่างมีประสิทธิภาพลดอาการท้องผูก และยังสนามในระบบขับถ่ายในทุกวันชีวิตจะรู้สึกสบายตัวขึ้น และสดชื่นมากยิ่งขึ้น วิตามินเคและแคลเซียมในถั่วแขกช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงพร้อมลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน นอกจากนี้ถั่วแขกยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและบำรุงสุขภาพหัวใจทำให้ผู้สูงอายุแข็งแรงอย่างมั่นใจ ถั่วแขกไม่เพียงดีต่อสุขภาพ แต่ยังง่ายต่อการปรุง จะนำไปทำต้มผัดหรือแกงก็อร่อยกินง่าย และเหมาะกับความต้องการโภชนาการในวัยสูงอายุ มาร่วมดูแลคนที่คุณรักในทุกวันด้วยการเสริมสุขภาพด้วยถั่วแขกให้อร่อย และมีประโยชน์ อย่าลืมชมวิดีโอนี้ เพื่อได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการปรุงเมนูที่ดีต่อใจ และแชร์ให้คนอื่นทราบกัน